สวัสดีเธอจ้า มาเรียนคำสระอาอาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นา ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้นหลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา สวัสดีเธอจ้า มาเรียนคำสระอาอาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นา ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้นหลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูมายอีกครั้ง ครูมายจะมาสอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้ฟังเพลงสนุกๆกันไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะเดาได้ไหมเอ่ยว่าวันนี้ครูมายจะมาสอนเรื่องอะไร วันนี้นะคะ ครูมายจะมาสอนเรื่องสระอาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลย สระอานะคะ เป็นสระที่มีเสียงยาว จะวางอยู่หลังพยัญชนะค่ะ รูปร่างของสระอานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ วิธีการเขียนสระอานะคะ เราจะเขียนเป็นเส้นโค้งด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาด้านล่างค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเขียนเป็นเส้นโค้งด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาด้านล่างค่ะ เขียนเป็นเส้นโค้งด้านบนนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ เด็กๆฝึกเขียนสระอาไปพร้อมๆกับครูมายเลยนะคะ เด็กๆชูนิ้วชี้ข้างที่ถนัดขึ้นมาเลยค่ะ เราจะมาฝึกเขียนกลางอากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ วาดเป็นเส้นโค้งนะคะ แล้วก็วาดเป็นเส้นตรงลงมาด้านล่างค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วาดเป็นเส้นโค้งด้านบน แล้วก็วาดเป็นเส้นตรงลงมาด้านล่างค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ สามารถวาดตามครูมายได้ถูกต้องหมดเลย ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านสะกดคำสระอากันนะคะ เด็กๆคะ รูปที่เด็กๆเห็นสามารถแทนเป็นพยัญชนะอะไรได้คะ ลูกไก่ตัวนี้สามารถแทนเป็นพยัญชนะอะไรได้นะ รูปนี้นะคะ สามารถแทนเป็นพยัญชนะ กอไก่ได้นั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นสระที่เป็นตัวสีแดงๆตรงนี้ไหมคะ สระนี้เนี่ย เด็กๆลืมกันหรือยังเอ่ยว่าคือสระอะไร สระนี้นะคะก็คือสระอาค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้พยัญชนะแทนรูปแล้วนะคะ ก็คือกอไก่ค่ะ เรานำกอไก่มาผสมกับสระอา ได้คำว่า กา กา อ่านว่ากออากา เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูมายเลยนะคะ กา อ่านว่ากออากา กา อ่านว่ากออากา กาในที่นี้นะคะ อาจจะหมายถึงกาที่เป็นสัตว์ค่ะ หรืออาจจะหมายถึงกาที่เป็นของใช้นะคะ ก็คือกาต้มน้ำร้อนค่ะ เรามาดูคำต่อไปเลยนะคะ ว่าจะเป็นคำว่าอะไร เด็กๆ คะ รูปที่เด็กๆ เห็นสามารถแทนเป็นพยัญชนะอะไรได้นะ ไหนเด็กๆ ลองทายกันสิคะ รูปนี้สามารถแทนเป็นพยัญชนะอะไรได้เอ่ย รูปนี้นะคะ แทนเป็นพยัญชนะนอหนูค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้พยัญชนะแทนรูปก็คือนอหนู เรานำนอหนูมาผสมกับสระอา ได้คำว่านาค่ะ นา อ่านว่า นออานา เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูมายเลยนะคะ นา อ่านว่า นออานา ต่อไปนะคะ เด็กๆคะ รูปนี้จะแทนพยัญชนะอะไรได้เอ่ย รูปนี้นะคะ แทนพยัญชนะตอเต่าค่ะ เราได้พยัญชนะแทนรูปนะคะก็คือตอเต่า เรานำตอเต่ามาผสมกับสระอา ได้คำว่าตา ตา อ่านว่า ตออาตา เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูมายเลยนะคะ ตา อ่านว่า ตออาตา ตา อ่านว่า ตออาตา ตานะคะ อาจจะหมายถึงคุณตานะคะ หรืออาจจะหมายถึงดวงตาของเรานั่นเองค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ เด็กๆคะ รูปนี้จะสามารถแทนเป็นพยัญชนะอะไรได้นะ ไหนเด็กๆลองทายกันสิคะ คือพยัญชนะอะไรเอ่ย รูปนี้นะคะแทนชอช้างค่ะ เราได้พยัญชนะแทนรูปแล้วนะคะก็คือชอช้าง เรานำชอช้างมาผสมกับสระอา ได้คำว่าชาค่ะ ชา อ่านว่าชออาชา เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูมายเลยนะคะ ชา อ่านว่าชออาชา ชา อ่านว่าชออาชา ต่อไปค่ะเด็กๆ รูปนี้จะสามารถแทนเป็นพยัญชนะอะไรได้เอ่ย รูปนี้นะคะ แทนเป็นพยัญชนะยอยักษ์ค่ะ เราได้พยัญชนะแทนรูปแล้วนะคะก็คือยอยักษ์ เรานำยอยักษ์มาผสมกับสระอา ได้คำว่ายา ยา อ่านว่า ยออายา เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูมายเลยค่ะ ยา อ่านว่า ยออายา ยา อ่านว่า ยออายา เราก็ได้ฝึกอ่านกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าวันนี้ครูมายเตรียมกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นรูปนี้ไหมเอ่ย รูปนี้สามารถเขียนแทนเป็นพยัญชนะอะไรได้นะ ไหนเด็กๆลองทายกันสิคะ แต่วันนี้ครูมายมีตัวเลือกมาให้เด็กๆเลือกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวเลือกที่ครูมายเตรียมมาเนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวเลือกข้อที่1นะคะ นา อ่านว่า นออานา ตัวเลือกข้อที่2นะคะ ขา อ่านว่า ขออาขา เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ มีตัวเลือกในใจกันหรือยัง ไหน ใครตอบข้อที่1 ยกมือให้ครูมายดูหน่อย ใครตอบข้อที่2 ยกมือให้ครูมายดูหน่อยค่ะ ยกสูงๆเลย คำตอบข้อนี้นะคะก็คือคำตอบข้อที่2ค่ะ รูปนี้นะคะ แทนพยัญชนะขอไข่ค่ะ นำขอไข่มาผสมกับสระอา ได้คำว่าขาค่ะ ขา อ่านว่า ขออาขา ใครตอบข้อนี้ได้เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันดีกว่า เด็กๆคะ รูปนี้จะสามารถแทนเป็นพยัญชนะอะไรได้นะ เด็กๆลองทายกันหน่อยสิคะว่าแทนเป็นตัวอะไรได้ มาดูตัวเลือกของคุณมากันค่ะ ตัวเลือกข้อที่1นะคะ ปา อ่านว่า ปออาปา ตัวเลือกข้อที่2 ขา อ่านว่า ขออาขา ได้คำตอบกันหรือยังคะว่าเด็กๆตอบข้อไหนกัน ไหนใครตอบข้อที่1 ยกมือให้ครูมายดูสูงๆหน่อย แล้วคนที่ตอบข้อที่2ล่ะคะ มีไหม ยกมือหน่อยเร็ว โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหน คำตอบที่ถูกก็คือข้อที่1ค่ะ รูปนี้นะคะ แทนสัญลักษณ์ปอปา นำปอปามาผสมกับสระอา ได้คำว่าปา ปา อ่านว่า ปออาปา เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆคะ รูปนี้เนี่ยจะสามารถแทนเป็นคำว่าอะไรได้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลือกกันดีกว่าค่ะ ตัวเลือกข้อที่1นะคะ ลา อ่านว่า ลออาลา ตัวเลือกข้อที่2นะคะ ตา อ่านว่า ตออาตา เด็กๆคะคำไหนกันนะที่ตรงกับรูปภาพรูปนี้ ไหนใครตอบข้อที่1ยกมือให้ครูมายดูหน่อย มีคนตอบข้อที่2ไหมคะ ถ้ามียกมือขึ้นมาเลยค่ะสูงๆเลย คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะคะก็คือข้อที่1ค่ะ รูปนี้นะคะก็คือรูปลาค่ะ ลา อ่านว่า ลออาลา เด็กๆคะ รูปนี้นะคะ เด็กๆลองสังเกตที่ลูกศรนี้นะคะ ลูกศรนี้ชี้มาตรงนี้ ตรงส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวเลือกของครูมายกันดีกว่าค่ะ ตัวเลือกข้อที่1นะคะ ฝา อ่านว่า ฝออาฝา ตัวเลือกข้อที่2ค่ะ งา อ่านว่า งออางา เด็กๆมีคำตอบกันหรือยังคะว่าจะตอบข้อไหน ไหนใครตอบข้อที่1ยกมือให้ครูมายดูหน่อย แล้วข้อที่2ล่ะคะ ใครตอบข้อที่2ยกมือให้ครูมายดูหน่อยค่ะ ยกขึ้นสูงๆเลย คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะคะก็คือข้อที่2ค่ะ รูปตรงนี้นะคะที่ลูกศรชี้มาก็คืองาของช้างนั่นเองค่ะ งา อ่านว่า งออางา เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องเรียนรู้สระอาค่ะ ใบงานนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำที่ประสมสระอาค่ะ แล้วฝึกอ่านนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำให้ตรงกับภาพค่ะ การทำใบงานนี้นะคะ จะทำคล้ายๆกับที่ครูมายสอนไปในคลิปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานจบแล้ว ก็อย่าลืมกลับมาทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ ในครั้งหน้าครูมายจะมาสอนเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ